แล้วก็ขนหัวอาจจะ stand up ก็ได้ขนหัวลุกอะค่ะคือขนาดกู้ภัยอะต้องไปแบบเก็บศพต้องเจออะไรกับหลอนๆเยอะอะค่ะคุณผู้ชมคะเจอเรื่องนี้กู้ภัยก็เก็บทรงไม่อยู่เหมือนกันกำลังทำความสะอาดรถฉุกเฉินปรากฏว่าเตียงเตียงนี้ค่ะมันยกขึ้นมาเองอะ
ครับ มันเป็นระบบออโต้หรือเปล่า
<laughs> เขาบอกเป็นเอ่อระบบมืออะค่ะ
อ๋อเหรอหมุน
อัตโนมือ
อ๋อ
แล้วมันขึ้นไปเองอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงมาเอง
คือถ้าเป็นไฟฟ้ายังพอเข้าใจได้
ว่ามืออาจจะไปโดนหรือว่าอาจจะแบบว่าช็อตอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
พี่ก็บอกว่ามันไม่ใช่อะคุณนักข่าวอยู่ๆมันขึ้นมาเองแบบนี้ผมนี่งงเลยก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะส่งต่อไปยังแชทกลุ่มกู้ภัยจังหวัดกระบี่แล้วก็ข้อความว่าต่อหน้าต่อตาเลยถ้าดื้อแบบนี้เราคงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ละบอกเลิกกับผีไปอีก
เออ
<laughs> ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปถามเจ้าของคลิปค่ะชื่อว่าคุณเอกชัยเทพเสถียรนะคะเป็นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาเจ้าของคลิปนะพาไปสาธิตให้ดูกันแบบเต็มๆเลยว่าเตียงผู้ป่วยเนี่ยเตียงเนี้ยมันเป็นอัตโนมือ
อืม
ก็คือต้องใช้มือในการออกแรงอะ
หมุนเข้าไป
หมุนเข้าไปปรับขึ้นปรับลงไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะคุณนักข่าว
เออ เออแปลก
คือมันไม่ใช่ว่าจะปรับได้ง่ายๆเดี๋ยวลองดูสินี่นี่เห็นไหม
อ๋อนี่ใช้ยกแบบนี้
มันต้องยกแบบนี้
ใช้ยกแล้วก็มีเหมือนกับไฮดรอลิกอะช่วยประคองเอาไว้
เออคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรลูกสูบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออแบบเนี้ยก็คือมันต้องใช้แรงบางครั้งอ่ะยกธรรมดายังไม่ขึ้นต้องเขย่าอ่ะต้องแบบดึงแรงๆก็มีเหมือนกันกว่าเตียงมันจะปรับได้ดังนั้นไม่มีทางที่อยู่ๆมันจะค่อยๆขึ้นมาปรับเองอัตโนมัตินะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวันแสกๆเลยคุณนักข่าวเที่ยงของวันที่สามสิงหาคมตอนนั้นเข้าเวรตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆค่ะแล้วก็ทำความสะอาดรถฉุกเฉินปรากฏว่าเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอยู่ๆมันก็ค่อยๆขยับเอนขึ้นเองอย่างช้าๆตอนนั้นตัดสินใจตั้งสติได้ทำยังไง
เออ เออเออเออ ครับ
หยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปสิคะรออะไร
นี่ยังใจกล้านะ
<laughs> ถ้าเป็นเรา
เป็นเราเราเห็นแล้วนะ
เราเห็นแล้วก็พี่เขาสตรองอยู่แล้วไงคะเอาฟังกันหน่อยค่ะ
แต่วันนั้นมันเกิดขึ้นเอง ยกขึ้นระดับขึ้นมาเองอยู่ประมาณนี้เลย ทั้งที่ว่าผมไม่ได้ไปแตะต้องหรือว่าไม่ได้ไปถูกอะไรมันเลยก็เลยถ่ายคลิปเล่นๆเอาไว้พอลงคลิปไปก็บอกว่าอาจจะมีสิ่งลี้ลับ อยู่ในรถหรือเปล่า หรืออาจจะมีดวงวิญญาณที่สถิตอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนเป็นห่วงคอยดูแลเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างๆเลยหรือเปล่าตัวนี้ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือจะเป็นใช้เป็นมือปรับหมดเลย ปกติทั่วไป
พี่เขายืนยันไม่ได้ทำคอนเทนต์นะแต่ก็
เนี่ยผมพยายามจะดูว่าเออมันไม่มีมุมไหนที่
ใช่
เห็นมือเห็นอะไรเลย
เพราะมันต้องยกจากตรงนี้
เออ
ซึ่งเขาถ่ายมามันก็ไม่เห็นมีใครยกอะนะคะผมไม่ได้ทำคอนเทนต์จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไรแต่พี่เขาคงจะไม่ได้กลัวแบบว่าสิ่งลี้ลับอะไรอยู่แล้วนะคะ
เออ แหมทะเบียนรถต้องเข้าแล้วล่ะอีกสามวันถึงวันสำคัญแล้วเนี่ย
อ่ะ นี่ไงพอพูดปุ๊บทะเบียนรถก็โผล่มาเลยอะอุ้ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อ
มองเห็นไหมตัวเล็กนิดนึงนะคะ
ฮะ
<laughs>
<laughs>